สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้า
เช้าวันเสาร์เนาะมื้อนี้เนาะ
เช้าวันเสาร์
พาพี่น้องมาหาหน่อไม้จ้ะ สุมหน่อไม้ แต่ก่อนที่เราจะลุยสุมหน่อไม้ พาพี่น้องแซ่บก่อนจ้ะ มื้อนี้พาพี่น้องกินข้าวป่า แจ่วหัวโปกบ้านสาวติ๊กเอิ้น ตำพริกคั่วใส่ปลาแดก แล้วก็ต้นหอมผักชี แล้วก็นี่ ไข่ต้ม หมึกย่าง หน่อไม้ต้ม แล้วก็เห็ดที่เราหาเมื่อวาน เห็ดผึ้งขม นี่ ต้มเรียบร้อยแล้วจ้ะ เอามากินกับแจ่ว มา มื้อนี้พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ มากินข้าวป่าจ้า มาจ้ะ แซ่บๆนำกัน
มาครับ กินก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ข้าวเช้า เปลี่ยนบรรยากาศพร้อม
<laughs>
เจ้าที่เจ้าทางก็จะบ่กิน
จ้า มีเจียวด้วยเด้อ
<laughs> ให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนจ้ะ อ่ะ ปลาหมึก เห็ดขม
เห็ดขม
รักสมรักษาเด้อจ้า หาอยู่หากิน
เด้อ กินแล้วก็เบิ่งแยงกันเด้อ
มาพี่น้องบัดนี้ อุ้ย
มาพี่น้อง
มันขม บ่ขมเลย
หน่อไม้เนี่ยแหละพี่น้อง ไผ่ที่บ่าวเคนมาหานี่ ติ๊กต้มไว้กินกับน้ำพริก
ปลาหมึกคนละโต ไข่คนละหน่วย
<laughs> ตัวใหญ่ขนาด เมื่อกี้แม่นีแบบ
จากแม่นี
ฝากมาให้
แม่นีหงเย็น ขายของแห้งเนาะ มันมีความของมือ นี่มันเข้ากันกินกับแจ่วเนาะ
<laughs> บ่ขม
สติ๊กต้มเสร็จปูนเคี่ยวหมาก คือเศร้าเนี่ย
ปูนแดง
ปูนแดง
หมานพักเมื่อวานด้วยให้มันขม
มื้อนี่สิลองเลาะหาไม้ใหม่เบิ่งเนาะบ่เคียนเผื่อฟุก เดี๋ยวหาหน่อไม้ก่อนจ้าตอนเช้า
เสร็จภารกิจก่อนตอนเช้า ค่อยไปลุย
แบบย่าง มันก็จะเหนียวๆหน่อยนะปลาหมึกย่าง
เอามาแช่น้ำเถอะ
ฮะ
เรากินเอามาแช่น้ำ ที่ แม่เพิ่นบอกว่าแช่น้ำก่อนเขาไม่กิน มันคืนไหม มันคืนคือปลาหมึกสดนี่ เอามาผัดกะเพราฮะ
บอก
ไม่เห็น มันคืน
มีด้านบน
<laughs> นี่
โดดหนีเนาะ
นี่มันบลอยได้ มันคืนนี่เนาะ มันพองเหรอ <laughs> มันพองแล้วมันนิ่มๆไหม
<laughs> มันคืนวะกันนะ มันคืนชีพมาบอก
<laughs> คือปลาหมึกสดนี่
พี่น้องถามหายายนะ พี่น้องถามหายายเคน
ยายย่างโควิดบ่ ก็สิอยู่เฮือเท่านั้น
บ่เห็นยายนานเลยพี่น้องอะ
หลายมื้อพาพี่น้องไปเยี่ยมเนาะ
<laughs>
<laughs>
มันโควิดเอาไปกินแล้วอะ
มันเป็นอะไรเนี่ยเราก็มิดซะม้อยไปเลยถ้ายายเคนนี่ ทางย่างโควิดป่ะ
ใส่แล้วไหม
จ้า
แซ่บ
จำมัดมือ ทุกเดียว
จำอยู่แบบนี้ประมาณ3มื้อจนมันเบิดหมดละ ตอนที่ว่าสาวติ๊กมือธุระเมื่อกี้นี่เนาะ พาไปเก็บหมะข้อค่ะตำเมือในทางพี่น้องเพราะว่าเลี่ยงการ ซื้อของกินหรือว่าข้าวปั้มต่างๆจ้ะนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ตำแจ่วในเมือ
แม่น
จำจนเมื่อจน
จะมา
มาแล้วยังจำอีก 3-4 มื้อมันบ่บูดจ้ะ อันนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องสิเอาไปตำจ้ำเด้อจ้ะก็มีพริกขั่ว ตำใส่ผักชีทั้งรากทั้งใบเลยจ้ะ แล้วก็ใส่ปลาแดกผงชูรสนิดหน่อยจ้ะเท่านั้นแหละต้นหอมบ่ต้องใส่ด้วยจ้ะต้นหอมมันสิเฮ็ดให้บูดไวใส่แต่ผักชีหรือ หอมป้อมบ้านสติ๊กเอิ้น มันมีชื่อว่าแจ่วหัวโปก ผงชูรสหลายมื้อหัวโปกนี่
หัวโป่งรถหลาย
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยไหม
กินข้าวคลำ
ร้องหัวจึงหัวดำน้ำก็ร้อง งูงูแบบ
เวลาเข้าสวนเข้าอย่างเนาะมีข้าวกับแจ่วนี่ไปก็พอเลย พักไปหาข้างหน้า
แม่น นั่นดิ ต้นพุดใหญ่
เยอะแยะเลย
บ่ได้ไกล
พักมากินได้ กระถินเนาะ
กับข้าวที่เราหากันมา ยกเว้นปลาหมึก
ปลาหมึกหาบ่เป็น <laughs> ต้ม
แค่นี้ก็พอแล้วแต่ละมื้อแต่ละเว้นพี่น้อง กินเพื่ออยู่
บ่หมดเด้อนี่ปลาหมึกสองตัวนี่
บ่เบิด
เบิ่งละ
ได้ห่อมื้อ
มันจะไปกินเที่ยงอีก
บ่เปื้อนบ่เห็น1 2 3
เพิ่นบ่อิ่มบ่นี่ บ่อิ่มเอ้าก่อน
เจ้าของซุ่มซ่าม
บ่ ได้หรอ ขอหน่อยครับ นานๆได้กินแจ่วหัวโปกแล้ววะ
เจ้าที่บอกไง <laughs> พอดีเลยไม่ได้กินเจียวปลาแดกหัวปลูกได้ง่ายๆเนี่ยเนาะ
โอ้
นานๆเนี่ยเนาะ เพราะหยัง เพราะแปลงปาล์ม สวนนี่ค่ะ
เป็นอีกทีมนึง
พม่า
พม่าตัด ทีมงาน
ทีมงานพี่น้องต่างชาติเฮา
ครับผม
พม่าตัด ถ้าเพิ่นสิถวายแนวกินให้เจ้าที่ก็ย่านเป็นกับข้าวพม่า
แม่น
ถ้ากับข้าวแปลงใดคนอีสานก็จะได้กินตำบักหุ่งแจ่วปลาแดกไปซั่นเนาะ
แต่แปลงนี่ครับ ไผ่มันหลายเนาะ
แม่น
ไผ่ที่เป็นไผ่ชนิดที่กินได้ แต่ไผ่ที่กินบ่ได้นี่มีคู่แปลงเยอะ
แม่น
ทุกขนาด เพิ่นสิโค่นแล้ว โครงการมาแล้ว
มันสูงอะ
เพิ่นจะปลูกทุเรียน
เรียนแพง
เพิ่นปลูกทุเรียนฝั่งนี้ เพราะมันมีคลอง ที่เราเคยไปล้างหน่อไม้เนาะ มันจะมีคลอง มันจะมีน้ำขึ้นมาหาทุเรียนได้
มันไดง่ายเนาะ สูบไดเอาน้ำมาหดต้นทุเรียนแบบนั้น
เรียน
อุ้ย ดอกนี่ ไม่มีความขมเลย หน่อไม้นี่ กระเจี๊ยบนี่ พี่น้องคนใต้ ถ้าถามว่านิยมกินบ่ ก็บ่นิยมเนาะ บ่าวเคนเนาะ
แม่น
ส่วนมากเพิ่นสิกินไผ่ตง เอาง่ายๆว่าไผ่อยู่ทางนี้ค่ะ มันมีหลากหลาย เลือกกินได้เลยจ้ะ
แม่นครับ มีหลายชนิด
มันเลยหลาย หกสวน
เพิ่นเอากินสุมเดียวก่อน บ่หมด
บ่เบิดล่ะ เบิ่งมันแน่น
เอาจักสี่ห้าหน่อแล้วก็พอแล้ว งั้นเผาข้าวหลามได้บ่พี่น้องวะ
พี่น้องฮ้องไผ่ข้าวหลามบ่เคย
ไผ่ข้าวหลาม
แต่ถ้าเป็นบ้านสาวติ๊ก สาวติ๊กว่า
พวกมันบางเนาะ
มันคงไหม้ก่อน
ไหม้ก่อน
ก่อนที่ข้าวสิสุก
นอกจากใช้วิธีแบบนึ่งข้าวแล้ว
แล้วมาคลุกกะทิ
แล้วมาคลุกกะทิ แล้วก็มากรอก แล้วก็มานึ่งก่อนมา แล้วก็มาเผาจักหน่อยเนาะ
ย้อนแบบนั้น
เนาะ
นึ่งข้าวเหนียวสุกแล้ว เอามาปรุงเครื่อง กะทิ น้ำตาล ถั่วดำอะไรก็ว่าไป แล้วก็ไปกรอกใส่ใน
แล้วก็เผาจักหน่อย
ไม้ไผ่ แล้วก็เอามาเผาจักหน่อย คือข้าวมันมีความสุกอยู่แล้ว
เผาจักหน่อย
แต่ถ้าเป็นสูตรบ้านสาวติ๊กคือกรอกข้าวสาร แล้วผสมน้ำกะทิ หรือใส่ถั่วดำลงไปแบบนั้นค่ะ แล้วเอามาเผาไฟค่ะ สาวติ๊กว่ามันไหม้ก่อน
ไหม้ บาง
ไหม้ก่อนที่ข้าวหลามเฮาสิสุกนั่นจ้ะ ขนาดไผ่บ้านเนื้อหนาหั้นยังบ่สุกบางเทื่อเนาะ พี่น้องว่ามันคือไผ่ข้าวหลาม
บางอยู่นะ
เนาะ
ตั้มน้อยๆเนี่ย บีบกระแตะ
เปลือกบางมาก
บางมาก
ไปทำแพ
แพลอยดีจังเลย
โอ้ย อิ่มเลยได้บ่คือ
จับจักบาทก่อนแจ่วหัวโปก จับจนหัวโปกเลย <laughs> ลองเฮ็ดแซ่บๆ
เด็กๆก็ชอบเด้อนี่แจ่วหัวโปกนี่ค่ะ สาวติ๊กตักไว้ให้ลูกอยู่บ้านอยู่จ้ะ เมนูเดียวกันเลย ลูกเนาะ พ่อแม่พากินหยังเพิ่นก็สิกินอันนั้นจ้ะ
มันเคยกินนำ
เพิ่นเคยกิน พี่น้องชื่นชม กินง่ายอยู่ง่าย ลูกทั้งสอง มีหยังก็กิน พ่อแม่พาหยังก็กิน เอาป้อนเพิ่นมาแต่น้อยนะ บอกกินไว้ง่าย <laughs> กินง่ายอยู่ง่ายดีเด้อจ้ะ น้ำ อิ่มแล้วเด้อ อีกจักคำก็ ตอนเช้าสิกินยังบ่อยากกินหลายเพิ่นน่ะ บ่อยากกินหลายเพิ่นว่า
ผมขนาดว่ากินหลาย
บ่ให้อ้วนก็อยู่บ่ได้พี่น้อง พี่น้องแซวมา สาวติ๊กก็แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็เฮ็ดเวียกบ่อยู่บ่เซา ไปนั่นไปนี่ สุดแต่บ่จ่อย สาวติ๊กก็บ่เข้าใจคือกัน อาบเหงื่อพี่น้องแต่ละมื้อค่ะ ตั้งแต่สิใด นับมื้อไปแฮ่งอ้วนบัดนี้ อายุหลายเท่าใดขึ้นไปแฮ่งอ้วน บ่าวเคนค่ะ บ่อ้วน
บ่อ้วน
สาวติ๊กว่ามันอยู่ที่ฮอร์โมนเนาะ
ฮอร์โมน มีน้อง สาวติ๊กอ้วนหรือมีน้อง อ้วน
อ้วนนี่แหละ โอ้ มีน้องมีน้องเนาะ อยากได้อีกจักคนอยู่ได้พี่น้อง ตอนนี้ค่ะ 38 แล้ว แต่ว่าติดโควิด
ย้าน
ย้านไปฝากท้อง ย้านหยังยาก
ย้านลำบาก
ย้านลำบากตอนไปฝากท้องไปหาหมอเนี่ยเนาะ บ่าวเคนเพิ่นอยากได้ลูกชายจักคนอยู่
บ่เอาเลย
<laughs> บ่เอาติ
ผมดื้อ
<laughs> เอาลูกสาวอะ
เว้าบ่รู้เรื่อง
<laughs> ฮะ ลาพี่น้องไปก่อน เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปหาหน่อไม้ในคลิปต่อไปเนาะ ตอนเช้าพามาอยู่ มากินข้าวป่าก่อนจ้า
ก่อน เปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้
จ้า
พี่น้องก็อยากชมธรรมชาตินำครับผม
เนาะ
ก็เลยพามาเปลี่ยนบรรยากาศ เดี๋ยวก็นั่งให้ใหญ่สักหน่อยคุยกันก่อน แล้วก็ค่อยลุยต่อครับ
จ้า
เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ คลิปตัดหน่อไม้อะ คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปเก็บของ